สวัสดีครับมาทดสอบหัวน้ำสปริงเกอร์นะครับตัวซ้ายเป็นพลาสติกตัวขวาเนี่ยเป็นเหล็กนะครับเราจะเลือกใช้แบบพลาสติกหรือเหล็กดีกว่ากันนะครับลักษณะการทำงานจะคล้ายๆกันนะครับมันจะฉีดน้ำจากด้านล่างขึ้นไป ผ่านใบนะครับผ่านโค้งของใบการทำงานคล้ายๆกันเลยนะครับแต่พลาสติกกับเหล็กเนี่ยเราจะเลือกใช้แบบไหนดีนะครับเดี๋ยวไปดูพลาสติกก่อนนะครับ ต่อตรงเข้าท่อน้ำประปาเลยนะครับไม่มีวาล์วบล็อกนะครับ เข้าเต็มร้อยเลยมาเดี๋ยวลองเปิดน้ำดูครับหัวพลาสติกเปิดน้ำเต็มที่ครับไปดูน้ำกัน นะครับหัวพลาสติกนะมันจะหมุนนะครับแล้วก็กระจายน้ำออกด้านข้างเนี่ยเป็นวงกว้างประมาณ สักของผมประมาณสัก3 เมตรขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำประปาของที่บ้านท่านด้วยนะครับ ถอดหัวพลาสติกออกนะครับลองแบบเหล็กนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะน้ำนะครับเราไปเปิดวาล์วน้ำกันต่อวาล์วน้ำเปิด 100% เท่ากันนะครับไปดูน้ำครับ เห็นอะไรไหมครับอันนี้พลาสติกนะเมื่อกี้นี้อันนี้เป็นเหล็กนะครับเห็นไหมลักษณะการหมุนนะครับจริงๆมันต้องหมุนนะ เอายอมเปียกเลยนะครับเนี่ย จริงๆมันต้องหมุนนะครับโอ้เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้นะครับมุมที่ผมเปิดปิดวาล์วนะดูนะผมเปิดวาล์วนะ เห็นไหมมันพยายามจะหมุนนะ เนี่ยเห็นไหมนะครับ ถ้าแรงดันน้ำแรงอ่ะมันจะหมุนนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมันพยายามจะหมุนนะครับแต่ทำไมมันหมุนบ้างไม่หมุนบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆแล้วก็ลักษณะน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมอยู่เดี๋ยวลักษณะน้ำมันก็แบบ เทียบให้ดูอีกทีนะครับแบบเหล็กกับแบบพลาสติกนะมุมเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดวาล์วตรงนี้นะปุ๊บ เห็นไหมพลาสติกหมุนคล่องเลยเห็นไหมครับปึ๊บลักษณะน้ำออกสวยงามเลยนะครับทำไมน้ำมันจึงกระจายต่างกันนะครับเพราะว่าน้ำหนักของใบนะครับพลาสติกใบปั่นน้ำเนี่ยมันเบากว่า เหล็กใบปั่นน้ำมันหนัก ตอนเราซื้อเราคิดว่าเฮ้ยราคามันก็อาจจะพอๆกันนะครับเราซื้อแบบเหล็กไม่ดีกว่าเหรอมันทนทานกว่ามันทนทานกว่าก็จริงนะครับแต่ในแรงดันน้ำที่เท่ากันผมเปิดวาล์ว 100% เหมือนกันนะ ถ้าแรงดันน้ำเราเบาให้เลือกใช้เป็นพลาสติกนะครับเพราะว่ามันจะใช้แรงดันน้ำเบาแล้วมันจะปั่นได้ดีกว่าถ้าแรงดันน้ำมันเบาเรามาปั่นแบบเหล็กเนี่ยปั่นไม่ไหวน้ำก็จะกระจายแบบเมื่อกี้กระจายบ้างไม่กระจายบ้างน้ำแบบค้างๆหยุดๆค้างๆประมาณนั้นนะครับอันนี้คือวิธีการเลือกใช้นะครับบางคนแบบไปซื้อซื้อแบบเหล็กมันก็ต้องทนทานกว่าสิทนทานกว่าก็จริงนะครับแต่เราต้องดูแรงดันน้ำของบ้านเราด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราต่อตรงเนี่ยจากการประปาแบบนี้ผมไม่มีปั๊มถ้าเกิดแรงดันน้ำประปาผมไม่แรงผมต้องเลือกใช้พลาสติกนะครับแต่ถ้าบ้านท่านสวนท่านไร่ท่านมีระบบน้ำใช้ปั๊มน้ำแรงดันสูงต้องการความทนทานของใบเราก็เลือกใช้แบบโลหะนะครับต้องขึ้นอยู่กับหน้างานนะอันนี้ผมพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าเฮ้ยถ้าคนไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยดันไปซื้อตัวนี้มา30ตัว50ตัว100ตัวแล้วมาจ๊ะเอ๋แรงดันน้ำ บ้านเราไม่ได้เนี่ยโอ้โหทั้งระบบเลยนะครับให้ลองซื้อมาเทสก่อนสักตัว2ตัวก่อนนะครับว่า ในหัวเราที่เราดีไซน์เนี่ย มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับความจริงกับที่เราคิดเนี่ยเราจินตนาการไว้เนี่ยเฮ้ยเราต้องใช้แบบเหล็กเดมันต้องดีกว่าใช่ไหมผมก็เอ้ยแบบเหล็กมันต้องดีกว่าดิแต่พอมาหน้างานจริงแบบเหล็กไม่หมุนถ้าผมซื้อมา100ตัว500ตัวทำไงครับ หน้าหงายเลย <laughs> ใช้ไม่ได้นะครับต้องลงทุนระบบน้ำมาอีกยุ่งยากมากมายนะครับอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเทสให้ดูจริงๆนะครับเผื่อคนที่ กำลังเพิ่งดีไซน์นะครับกำลังหาของมาใช้ว่าเฮ้ยเราจะเลือกใช้แบบไหนดี ก็ประเมินหน้างานเรานะครับ ผมไม่ได้บอกนะว่าแบบไหนดีไม่ดีนะครับ test ให้ดูจริง ๆนะครับว่า แบบที่ดีคือแบบที่เหมาะสมกับ หน้างานเรานะครับ อีกอย่างนะครับ การเลือกใช้หัวสปริงเกอร์แต่ละแบบก็ให้น้ำที่กระจายต่างกันนะครับ เมื่อกี้ตัวที่เรา test ตัวซ้ายเห็นไหมมันจะกระจายออกเป็นตัว V สูงกว้างนะครับ แต่ไม่ค่อยเป็นฝอยเห็นไหมส่วนตัวนี้จะกระจายต่ำนะครับ แคบกว่าแต่เป็นฝอยมากกว่านะครับ อันนี้แค่ 2 แบบนะเปรียบเทียบกันให้ดูแต่หัวพวกนี้มันมีเป็นแบบน่าจะเป็น10 10แบบนะครับ เราต้องเลือกใช้เหมาะสมกับพืชที่เราปลูกนะครับ ว่าความต้องการของเราเป็นแบบไหน กระจายกว้างไหมแต่น้ำไม่ค่อยเป็นฝอย กระจายเป็นฝอยกว้างพอสมควรนะครับ แต่ไม่กว้างมากนะครับ มันก็จะกระจายต่ำๆประมาณนี้ หรือจะฝอยกว่านี้ หรือจะไกลกว่านี้กว้างกว่านี้ก็มีนะครับ ลองเลือกดู